สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับช่างบอสนะครับผม วันนี้เรามีเจ้าลำโพงบลูทูธตัวนี้นะครับ ลำโพงบลูทูธของหัวเว่ยนะครับ รุ่น Sound Joy นะครับ อาการมีอยู่ว่าลูกค้าทำสายชาร์จหักคา ซึ่งตัวพอร์ตเขาเองนะครับ เป็นหัวชาร์จแบบ Type C นะครับ ก็ แล้วลูกค้าก็ไปงัดเองเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ทำให้ รูชาร์จเนี่ย เกิดความเสียหายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการขั้นตอนการทำงานในการเปลี่ยนเจ้าตัวพอร์ตชาร์จ Type C ตัวนี้กันนะครับว่า มีขั้นตอนรื้อถอดประกอบและมีเครื่องมืออะไรบ้างไปเราไปชมกัน นะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการแกะตัว body นะครับของเจ้าลำโพงบลูทูธหัวเว่ยนะครับ โดยการ ใช้เครื่องมือ แกะ body ออกมานะครับ ครับก็ จะได้ออกมาเป็นสภาพนี้เดี๋ยวเรามาขันน็อต มีอยู่ 4-5 ตัวนะโอเคนะครับ แป๊บเลยครับผม ครับขั้นตอนต่อมาเราแงะออกมานะครับ ตรงนี้จุดนี้สำคัญนะครับ เพราะลำโพงรุ่นนี้นะครับบอร์ด จะมี sub ชาร์จนะครับ เป็นแผง sub ของ รูชาร์จ Type C นะครับ ต้องค่อยๆแงะนะครับ ค่อยๆงัด อย่าใช้ความรุนแรงกับเขานะครับ เพราะว่าเป็น เมนบอร์ดอีกบอร์ดหนึ่งนะครับ มีความบอบบางนะครับ ต้องค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ จุดที่เราจะต้องแก้ไขนะครับผมก็จะอยู่ในส่วนของแผง sub ชาร์จนะครับ จะมี นะครับ จะมีพอร์ต Type C นะครับจะอยู่เนี่ยส่วนของตรงนี้นะครับ นี่ครับ จะเป็นแผงอย่างนี้นะฮะ นะครับ ก็ทำการไขน็อตออก 2 จุดนะครับผม มีน็อต 2 จุดแล้วก็เอาบอร์ดขึ้นมานะครับผม แล้วก็ทำการ แก้ไขโดยการเปลี่ยน พอร์ตชาร์จ Type C อันใหม่ นะครับ ครับก็ไขน็อตออกมา 2 ตัวนะครับผม ปึ๊บก็จะเห็นพอร์ตชาร์จซึ่งเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ นะครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ครับก็ลูกค้า นะครับทำ หักคาแล้วก็น่าจะไปงัดเองนะครับ โดยการเราก็เปลี่ยนเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็ พอร์ต USB พอร์ต Type C นะครับ เรามาดู เริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับ หลังจากเรายกพอร์ตชาร์จออกมาแล้วนะครับผมก็จะออกมาในลักษณะ แบบนี้นะครับ ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จากการเราจะใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับผม ดูขั้นตอนการทำได้เลยครับผม โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ เอาพอร์ตชาร์จ Type C ตัวใหม่ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็เอา hot air ใส่ตะกั่วเหลวนะครับ แล้วก็ใส่ฟักนะครับ ทำการ บอลขาเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็บัดกรีขากราวนะครับผมทั้งสองฝั่งให้เรียบร้อยนะครับผม เพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ลายวงจรจะได้ครบวงจรนะครับ นะครับเป็นเสร็จสิ้นกระบวนการในการเปลี่ยนพอร์ตชาร์จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวใหม่กับตัวเก่าเทียบกันนะครับผม นะครับอีกขั้นตอนหนึ่งเราต้องเสริมความแข็งแรงด้วยกาว UV นะครับ เพื่อ จะได้เหมือนที่โรงงานเขาทำมานะครับ โอเคครับ ในเมื่อเราจัดการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็มาประกอบกันนะครับผม ขันน็อตให้ครบทุกตัวนะครับ แล้วก็ ใส่ body ใส่แผง control นะครับ ใส่ sub charge ลงไปแล้วก็ ใส่คลิปล็อกขันน็อต ครับแล้วก็ใส่ผ้า ของตัวลำโพงนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับว่า ใช้งานได้ปกติไหม หลังจากเสียบชาร์จนะครับ ไฟชาร์จขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวทดลองปิดไฟให้ดูครับ จะได้เห็นชัดๆเนาะ โอเค แต่เดี๋ยวเราต้องมาดู นะครับ กระแสที่ชาร์จเข้าตัวลำโพงนะครับว่า ชาร์จเข้ากระแสเต็มไหมนะครับ เพื่อเป็นการตรวจสอบว่าพอร์ตชาร์จที่เราเปลี่ยนลงไปใหม่นั้น ใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ 100% นะครับ นะครับผมมาดูที่ test ชาร์จนะครับ 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับผม 5.2 โวลต์ 2 แอมป์ ใช้งานได้เต็มระบบสมบูรณ์ 100% นะครับผม